สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์เดือนตุลาเนาะเริ่มหนาวแล้วดูการใส่เสื้อผ้าของดิฉัน โอเคเข้าเรื่องเลย มีคนถามมาว่าทำไมยังใช้ป้ายชื่อผู้ช่วยพยาบาลอยู่ทั้งๆที่จบเอ่อผู้ช่วยเฉพาะทางมาแล้วคำตอบก็คือ ทั้งโรงพยาบาลที่เราทำอยู่อะมันมี specialist แค่ สอง คนที่จบมาเอ่อห้องฉุกเฉินและ ไอ ซี ยู เนาะ แล้วคราวเนี้ยเอ่อห้องฉุกเฉิน akutmottagningen ที่เราทำงานอยู่มันใหญ่มันใหญ่อะ แล้วก็คือไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาลทุกคนที่จบ specialist มา เอาง่ายๆมีแค่เราอะที่โรงพยาบาลในที่ทำงานเราอะเออ แล้วตอนที่เราจบแรกๆเลยนะ คือแบบอาทิตย์แรกๆเลยแล้วฉันก็ใส่แบบ อ่า specialist undersköterska inom akut och intensivvård อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยบางคนก็ไม่รู้ว่าเราเรียนเรียนเรียนจบมาหรือกำลังเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงเวลาที่เราแบบกำลังแบบว่าต่อสู้กับการเรียนอยู่เราไม่ได้บอกใครเยอะไง แล้วพอเนี้ยเราเรียนจบมาแล้วเราก็ใส่ป้ายนั้นอะ ทุกคนก็มอง มองไง แต่คือเขาไม่ถามอะเข้าใจป่ะแต่มองด้วยสายตาที่แบบขิงจิกอะไรเงี้ย ทั้งแบบทั้งหนักๆเลยก็คือผู้ช่วยพยาบาลด้วยกัน แล้วก็มีพยาบาลแต่พยาบาลเขาจะอยู่แบบว่าเขาก็จะแบบ เอ้ยเขาเขาถามอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เขาก็แบบอยากรู้ไม่ใช่อยากรู้อยากเสือกนะแต่คือแบบว่าเฮ้ยแบบเอ้ยดีอะเธอเรียนอย่างงี้ทั้งแม้กระทั่งหมอหมอหมอแบบอุ้ยมัน fantastic อะไรเงี้ยคือแบบมันดีมันเลิศมากที่เธอเรียนจบมาอะไรเงี้ยมันเป็นแบบมันดีต่อเอ่อต่อ verksamhet ต่อที่ทำงานเพราะว่ามีแบบผู้ช่วยพยาบาลที่จบ specialist มาด้านนี้เลยอะไรเงี้ย นั่นแหละแต่เรื่องแบบใหญ่ ๆ เลยก็คือผู้ช่วยพยาบาลด้วยกันที่ขิงกันเองค่ะ แล้วคราวนี้เรารู้สึกว่าเราเหมือนเป็น อีกาในฝูงหงส์ <laughs> รู้สึกแบบว่าเราแบบ เราแบบตัวคนเดียวโดดๆอะแล้วมันไม่ไม่รู้สึกโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบ เออคุยกับหัวหน้าเรียบร้อย แล้วคราวนี้เราได้เงินเดือนแล้ว แล้วคราวนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบว่าทำงานเพิ่มหมายถึงว่าเอ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมจากหลังจากที่ที่เรียนจบ specialist มาแล้ว เราก็เลยโอ้ไม่เป็นไรเราก็ใช้แบบนามเอยเราก็ใช้ป้ายชื่อเหมือน เหมือนเพื่อนคนอื่นเลยแล้วกันทำตัวกลมกลืนไปเลยแล้วมันดีด้วยซ้ำสบายใจ แถมเรายังมีความรู้ของตัวเองแล้วก็ช่วยช่วยคนไข้ได้ดีขึ้น มันคือมันคือมันคืออะไรที่ติดตัวของเราเองอะเราไม่จำเป็นต้องแบบไปแบบอวดอวดใครอะไรเงี้ยว่าเราจบมาอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละก็คือ เป็นคำตอบว่าทำไมถึงยังใช้ป้ายชื่อผู้ช่วยพยาบาลอยู่ อืม ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ปาท่องโก๋อืม โอเคค่ะ บ๊ายบาย